สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็น Frithsden Classic Car Show นะคะ ปีนี้คนเยอะมาก อากาศดีดี ดูดูดูเพื่อนๆ นี่ค่ะ Classic Car แต่ละคัน แต่ละเจ้าของ ดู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 คันนี้ค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ ดู That's alright, you can pass. We are civilized. We don't mind. <laughs> There we go. นี่ค่ะ อ่ะ มาดูใน detail โอ้ สีถูกใจทีน่านะเนี่ย นี่ค่ะ ดูเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ทีน่าพาทำนะคะ วันนี้ทีน่าพามาเที่ยว อยู่หมู่บ้านของทีน่านี่แหละ เขาเรียกว่า Frithsden Car Show แต่ละคนแต่ละท่านก็จะมาเอารถมาโชว์กันค่ะ แล้วก็มาปิกนิก อันนี้เป็นประเพณีทุกปีค่ะ เพื่อนๆ ทุกปี กรกฎาคม วันพฤหัสที่ 2 ของเดือนกรกฎา มีผู้คนเยอะแยะมากมายนะคะ นี่ เดี๋ยวเราถ่ายรูปแป๊บนึง โอเค มาดูต่อค่ะ อ่ะ ไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนดี เนี่ยเพื่อนๆ เห็นไหม ทีน่าก็โอ้ย <laughs> เอามาให้ดูนี่โรลส์รอยซ์ จากัว นี่เห็นไหมคะ แล้วอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ รถจะมีอยู่เยอะแยะ บางคนเขาก็มาขายค่ะ บางคนเขาก็ติด นี่คันนี้ก็น่ารัก นี่เจ้าของเขาเห็นไหม โอ้ แต่ละเจ้าของเพื่อนๆ ก็ดูนะ ประมาณว่าเหมือนกับอายุรถเลยค่ะ นี่ค่ะ คันนี้ก็น่ารัก ดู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  ดูนี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ให้ดูบรรยากาศนะ อันนี้เป็นอีกมุมเดียวแค่นั้นนะคะเพื่อนๆ มาดูมุมนี้ค่ะ นี่ ทีน่าจะมาดูด้านหลัง แล้วก็เดี๋ยวทีน่าก็จะเดินไปข้างหน้า ดูดูดูแต่ละคัน นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหน้า อ่ะ มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ มีรถดับเพลิงด้วย รถดับเพลิงก็คือรถดับเพลิงสมัยเก่านะ ไม่รู้ว่า work หรือเปล่า อันนี้เราไม่รู้ว่า work หรือเปล่านะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ มาฝั่งนี้ โอ้โห ตรงนี้ โอ้ย แสงแดดเข้าตา ส่อง เข้าตา นี่นี่นี่ดูดูดูนี่เขาก็จะมาของเขาทุกปี นี่นี่นี่เห็นไหม บอกแล้วเวลาเขามาเขาก็จะมาพร้อมกันแล้วก็เรียงกันเป็นแถวอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศ ให้ดูใกล้ๆว่ารถ แต่ละคันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวทีน่าจะไล่ไปทีละคัน ไล่ไปทีละคันค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่นะคะ เพื่อนๆดูนะ ดูกันดูกันอ่ะคนเยอะมาก นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เรียงกัน โอ้ยกี่คันไม่รู้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 คันเรียงกันปีที่แล้วมาไม่ถึงนะ10 คัน นี่เพื่อนๆดู เดี๋ยวจะถ่ายด้านนี้ให้ดู นี่นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมีการถ่ายรูปไปด้วยถือโทรศัพท์ไปด้วย เป็นอะไรที่โอ่อ่าอลังการอลังการงานเวอร์ นี่นะคะอาซูมให้ดู นี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็ใช่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสีเขียว อ่ะ เดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะ ถ่ายรูปก่อน โอ้ยรถเยอะแยะเลยปีนี้เพราะว่าอากาศดีเนาะ อากาศดีมาก That's okay, I don't mind. นี่ค่ะ อากาศดีเหลือเกิน โอเคนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปถ่ายมุมอื่นต่อ อ่ะให้ดู อันนี้เป็นด้านหลัง โอ้ รถอันนี้ Mini Cooper Mini Cooper มินิจะอยู่ด้านนี้ อันนี้ Mini Cooper ปีไหนก็ไม่รู้ Metallic Blue Cooper S 1967. That's the year I was born.
It's for sale, is it? No?
67.
Yeah.
Yeah. 58 years old. Is that possible? Wow. Beautiful color. That's very unusual color.
Isn't it lovely? Yeah.
It is, isn't it? ประกาศขายนะคะเนี่ย ปีที่ทีน่าเกิดเลย นี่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  โอเค ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่แหละ Mileage 75,000 miles. Morris Mini Cooper S ให้ดูด้านหลัง ให้ดูด้านหน้า ขายนะคะคันนี้ นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้ย เยอะแยะไปหมดเลย ไม่รู้จะดูคันไหนสวยทั้งนั้นเลย โอ้ย คันใหญ่ๆ โตๆ เหมือนในหนังเอเลี่ยนก็มี อ่ะ เพื่อนๆ มาดูตรงนี้ เนี่ย แต่ละคน คนที่เอารถมาโชว์นี่นะคะ เพื่อนๆ เขาก็มาดูรถคันอื่นบ้างเหมือนกัน บางทีก็มาซื้อหรือว่ามาโชว์ หรือว่ามาเอารถมาขายค่ะเพื่อนๆ นี่ดูนะ นี่ นี่ค่ะ เยอะมาก โอ้ เป็น10กว่าคัน 10กว่าคันยี่ห้อเดียวกันนี่น่ะ แต่ละคัน ป๊าดติโถ อ่ะ เดี๋ยวทีน่าเอาไว้แค่นี้ก่อนได้ไหมคะ เดี๋ยวทีน่าจะถ่ายอีกคลิปหนึ่ง เอาให้ดูผู้คนเยอะมากมายก่ายกองนี่ค่ะ หมดนี่เลย ผู้คนเยอะไปหมด นี่ ดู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  อ่ะ ให้มาดูใกล้ๆ ก่อนที่จะจบคลิป นี่นะคะ อันนี้เบนเล่นะคะเพื่อนๆ อันนี้รถเบนเล่นะคะ โอ้ คันหนึ่งเป็นกี่ล้านก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ย
Just wondering if you're here.
ดูดูดูเพื่อนๆ นี่ค่ะ อันนี้เป็นฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นฝั่งเดียวเนี่ย ฝั่งเดียว จะมีสี่แถวนะคะ ที่เห็นเห็น แล้วก็มีอีกฝั่งนี้ มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ อันนี้เป็น โอ้ คัน มีแต่คันใหญ่ๆ นะฝั่งเนี้ย มีรถพอร์ช นี่รถพอร์ช แล้วก็รถทรัม อันนี้ยี่ห้ออะไรเนี่ย ไม่แน่ใจนะคะเพื่อนๆ โอ้ ดูเหมือนกับรถที่เอาไปมาแสดงหนังเลยเนี่ย อ่ะ เพื่อนๆดูนะ นี่ เยอะไปหมดเลย อ๋อ วันนี้อากาศดีดี อากาศดีมาก โอ้ย รถมินิหรือเปล่า มินิออสติน ออสตินมินิ นี่ ดูดูดู ดูดูดู
You've got the golf course there, and there's a sort of hidden dip.
ออสตินมินิ
Yes, yeah. And you go And it was the Volvo Owners Club, and there was about
มาดูฝั่งนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะเดินไป อันนี้ฟอร์ด
They all are.
อันนี้รถฟอร์ด
Little show. Just
โอ้ยแต่ละคัน อันนี้จากัวนี่เห็นไหมจากัวสีเขียว อันนี้เป็นรถดับเพลิงนะคะเพื่อนๆ Fire Engine โอเคค่ะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ